ในยุคที่ธุรกิจ Delivery เฟื่องฟูอย่างในทุกวันนี้ ถนนจึงเต็มไปด้วยเหล่าไรเดอร์จากแบรนด์ต่างๆ การแข่งขันระหว่างพวกเขาจึงเกิดขึ้น จึงเป็นที่มาของใจฟูสตอรี่คู่ที่ 4
ก็ผมซิม่อน-วชิรวิชญ์นะครับ ก็ในเรื่องเนี่ยรับบทเป็นอ๊อดนั่นเองครับ เป็นไรเดอร์ขาซิ่ง ชอบไปแข่งกินตังกับพวกแบบนักซิ่งใต้ทางด่วนอะไรอย่างเงี้ย
เตรียมเสียสองหลึงได้เลยน้อง
แล้วก็ทำให้อ๊อดได้เจอกับคู่แข่งคนหนึ่งซึ่งเป็นแบบคนลึกลับอะ
แข่งกันมาตลอดเลย แล้วก็คอมเมนต์กันมาตลอดจนสุดท้ายเขามาเฉลยว่าไรเดอร์คนนั้นคือผู้หญิงค่ะ
ผมเคยเดามาตลอดว่าภายใต้หมวกกันน็อกหน้าตาของไอ้เหี้ยนี่จะเป็นยังไง
น่ารักมากครับ ยิ้มทำไมเด้ย ครับ
ปั๋น-ดริสาค่ะรับบทเป็นสาวลึกลับ เป็นคนลึกลับค่ะ <laughs> เขาให้ brief ตัวละครมาแค่นี้จริงๆ บอกว่าน้องป่านมาเล่นหนังไหมเล่นเป็นสาวลึกลับ เป็นคนลึกลับ ได้พี่โอเคเล่น
ไปหาอะไรกินกันไหม
รู้ได้ไงอ่ะว่าชอบรสนี้
ฉันรู้มากกว่านั้นอีก
เราก็รู้สึกว่าแบบมี something หรือเปล่าผู้หญิงคนนี้
โดยที่อ๊อดไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะเธอมาช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตเขา
ฉันเดินทางมาไกลมากเพื่อเจอนาย
และเรื่องของคู่แข่งจะกลายมาเป็นคู่ใจฟูได้อย่างไร ต้องมาจับตาดูกันเต็มๆในใจฟูสตอรี่ 11 สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์